กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของสาระเพลินเกินข่าวครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยังอยู่กับเราครับอาจารย์กบและก็อาจารย์ปิ่งเผื่อบางคนมาดูแค่ครึ่งหลังไงเขาสอนไว้ให้แนะนำตัวตลอดเวลาอ้าว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะอาจารย์ <laughs> ค่ะ
บางคนไปเดินมาว่าเปิดเพิ่งเจอบางคนยังหาช่องไม่เจอเลยเพราะฉะนั้นถ้าใครหาช่องไม่เจอนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็โทรไปไปยืนดูกล่องของตัวเองก่อน
ค่ะ
เบอร์โทรอะไรโทรไปบอกเขาว่าทำไมไม่มีฟ้าวันใหม่ฟ้าวันใหม่ฟ้าวันใหม่
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าถ้าใครสนใจครับส่ง เอส เอ็ม เอส มา สี่หกสี่ สองหนึ่งสองสาม ก็ได้มาทักทายกันนะครับที่รายการของเรารวมกระทั่งถึงรายการอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็สนับสนุนสินค้าของ
ค่ะ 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 ค่ะ
Blue Sky ครับ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 มีทุกอย่างไม่อยากบอกแล้วว่ามีอะไรบ้างอร่อยทุกอย่างตั้งแต่ผงซักฟอกยันกระทั่งถั่ว
หรอ
อืม
อาจารย์พูดถึงไฮไลท์ดีกว่า
อะไร
พูดสักอย่างสักชิ้นหนึ่งหรอ
ถั่วอร่อยเออเสื้อยืดใส่แล้วหล่อ
เออแล้วอะไรอีก
ผงซักฟอกซักสะอาดกาแฟกินแล้วไม่ง่วง
หรอแล้วชาล่ะ อ๋อแล้วมีชา
ชาแล้วกินชาเลยอืม
<laughs> ดีดี
เดี๋ยวพูดไม่ครบเดี๋ยวเขาบ่นเอาโทรมาถามฮะง่ายที่สุดโทรมาคุยน้องๆได้น้องๆสวย
ค่ะ ค่ะ หรอไม่แต่เราก็ไม่เห็นหน้าไงบริการมีมีแบบโทรแบบแล้วก็เห็นหน้าด้วยบางคน
อืม สวย นะโชว์เบอร์แต่ไม่โชว์ใจเงี้ยเหรอ อ่ะกลับเข้าเรื่องดีกว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องกฎจราจรกันอยู่หลายๆเรื่องแล้วก็วินัยนะครับเวลามีน้อยต้องรีบพูดกันนิดนึงก็ผมมีคลิปให้ดู
<laughs> ขอใจแลกเบอร์ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
บ้านเราเนี่ยบางทีเนี่ยจอดรถเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากรถคันใหญ่
ค่ะ
เข้าตรอกซอกซอยมันก็คับแคบไปหมด
ค่ะ ค่ะ
อยากให้ดูครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเขานิยมรถคันเล็กแล้วแต่อาจารย์ไปดูฮะรถผมคันใหม่เมื่อวานอาจารย์มีรถลุยน้ำใช่ไหมผมมีรถเมล์ลุยน้ำวันนี้ผมซื้อรถคันใหม่แล้วครับเล็กนิดเดียวอาจารย์อาจารย์อยากได้ไหมไปดูสิครับ
ใช่ค่ะ หรอ น่ารักจังเลยอาจารย์
อ่ะนี่ยังปีจริงๆนะอาจารย์นี่ที่ลอนดอนครับที่นั่นเขานิยมรถเล็กแต่นี่เล็กจริงๆและยังวิ่งได้จริงๆแล้วก็
หรอ คันละเท่าไหร่คะอาจารย์เนี่ย
ก็อยู่ในหลักหมื่นอะ
อุ้ย
บาทอะ
ทำไมถูกเงี้ย
จริงๆอ้าวก็ดูมันมีอะไรบ้างอะ
อาจารย์ก็เหมือนกับไอ้ที่เราไอ้นั่นไอ้ไอ้ไอ้รถอะไรที่เป็น
แต่นี่เป็นรถจริงๆอาจารย์ดูสิมันเล็กๆแล้วก็จะขับไปได้ตามซอกซอยต่างๆเนี่ยเป็นความฝันที่ผมอยากได้แล้วก็นั่งคนเดียวเล็กๆนี่นี่อันนี้พิคาเดลี่สแควร์
ที่เราเหมือนกับเป็นรถ มอไอ้หรอหรอ ค่ะค่ะ
ที่ลอนดอนนะผมเรียนที่นั่นแหละเพราะฉะนั้นจะเหมือนเหมือนกลับบ้านเลยนะคุ้นเคยเนี่ยก็จะมีรถอย่างเงี้ยเป็นปกติอาจารย์แล้วมี
ค่ะ
ชมรมคนนิยมรถเล็ก อย่างเงี้ย
อ๋อหรอ
เออ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผมว่ารถเหล่านี้เนี่ยก็น่าสนับสนุนมาใช้ในบ้านเรานะแต่บางทีมันมีปัญหาซื้อมาแล้วตีทะเบียนไม่ได้ไง
ค่ะ อุ้ยอาจารย์แต่นั่งได้คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
คนเดียวพอแล้วอาจารย์จะนั่งกับใคร ฮะผมก็นั่งคนเดียวแหละ
หรอหรอ
เออเพราะฉะนั้นคนเดียวอย่างนี้แหละนี่แหละ eco car จริงๆ
ค่ะ อ่าค่ะ
นะต่อมาครับนอกจากรถคันเล็กแล้วนี่ถ้ามีเงินก็ซื้อรถคันเล็ก
ค่ะ
ถ้าไม่มีเงินขึ้นรถเมล์
ค่ะ
ที่ลอนดอนครับเขาก็มีการปรับปรุงรถเมล์อีกเหมือนกันขสมกไปดูงานบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
ได้อะไรติดกลับมาบ้างเนี่ยเมื่อวานพูดเรื่องดูงานนะแต่ว่าอันหนึ่งที่มวลชนใช้กันบ่อยนั่นคือรถไฟ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์ไปดูนะฮะนี่รถไฟของฝรั่งเศส
ค่ะ
เป็นรถไฟซึ่งวิ่งเชื่อมระหว่างปารีสกับแวร์ซายถ้าใครไปเที่ยวเนี่ยจะต้องนั่งรถไฟไปแวร์ซายเป็นนอกเมืองเนี่ยนั่งรถไปสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยนะไม่ถึงหรอกนะฮะ
พระราชวังแวร์ซายค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
งั้นรถไฟเนี่ยเขาเพิ่มมูลค่าด้วยการตกแต่งรถไฟด้วยการพิมพ์อาจารย์ inkjet นึกออกไหมเหมือนแปะโฆษณาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นเปลี่ยนให้รถไฟทั้งขบวนเนี่ยกลายเป็นพระราชวังแวร์ซาย
ค่ะ
ที่ผมกำลังพูดเนี่ยมันหมายถึงว่ามันกำลังสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับกิจการรถไฟรถไฟแน่นขนาดและลงทุนน้อยมากมันก็เหมือนแปะโฆษณาแหละแต่ว่าเขาจำลองว่าถ่ายห้องสมุดมาห้องโถงพระราชวังห้องนอนมันแต่ละโบกี้เนี่ยจะกลายเป็นท้องพระโรงจะกลายเป็นห้องสมุดกลายเป็นห้องบรรทม
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นการเตรียมตัวของคนดูด้วยนะว่านั่งรถจากปารีสเนี่ยคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนบรรยากาศจากเมืองเริ่มรับรู้เรื่องราวของแวร์ซายที่ผมว่ามันเป็นความคิดสร้างสรรค์อย่างหนึ่งนะนี่ทำให้เห็นว่าทำไมรถไฟของเขาเนี่ยมันถึงไม่ขาดทุน
ค่ะ
เออบางทีมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องเป็นรถไฟความเร็วสูงเร็วที่สุดในโลกหรอกเราไม่ได้ต้องการความเร็วเราต้องการคุณภาพงั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจารย์เรานึกภาพสิถ้ารถไฟของเราที่วิ่งไปกาญจนบุรีแม่น้ำแคว
ค่ะ
วิ่งไปอยุธยาวิ่งไปหัวหินแล้วมีแนวความคิดแบบนี้ออกมาใช้เนี่ยคงไม่ได้ทำเป็นแวร์ซายอะถ้าวิ่งไป
ค่ะ
บางปะอินก็เป็นพระราชวังบางปะอินสิใช่ไหมวิ่งไปหัวหินเป็นพระราชวังมฤคทายวัน
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดอะไรขึ้นผมว่าล้นจอง
มันเป็นวอลเปเปอร์ใช่ไหมอาจารย์ที่มาติดค่ะ
ใช่ ก็เหมือนโฆษณายาปวดหัวที่แปะอยู่อะเดี๋ยวมันมันต้องเปลี่ยนทุกเดือนอยู่แล้วไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมพ่นแล้วแปะพ่นแล้วแปะนี่คือสิ่งที่สร้างสรรค์ที่สุดในโลกนะอาจารย์ปัญญาปัญญา
เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าดูแล้วจะลงใจอาจารย์จะลงสายตาด้วยค่ะค่ะ
ปัญญา เออ
ค่ะ
อ่ะ
ทีนี้
ทีนี้
ค่ะ
อาจารย์ปิงเห็นว่าอาจารย์มีเรื่องราวที่
อุ้ยอยากให้อาจารย์กบวิจารณ์สักหน่อย
ผมยังไม่เห็นคืออะไรอ่ะแล้วทำไมต้องผมอ่ะ
มันเป็น ต้องให้อาจารย์วิจารณ์เพราะอาจารย์เนี่ยแซ่บมาก
ผม ผมเป็นคนสงบปากสงบคำดูอะไรแล้วก็เงียบ
สักหน่อยอาจารย์เมืองจีน
อ่ะมีอะไรฮะ
เมืองจีนค่ะเหตุเกิดที่เมืองอู่ฮั่นค่ะประเทศจีนอาจารย์เมื่อมีรถปอร์เช่อยู่คันหนึ่งค่ะอาจารย์มาจอดขวางขวางทางนะคะแล้วปรากฏว่าคนขับรถเมล์เนี่ยซึ่งเป็นผู้หญิงที่อยู่ในภาพเนี่ยอาจารย์เขาก็ไม่พอใจทีนี้ปรากฏว่าไอ้ทางคนขับปอร์เช่
อ่า อืม อ่ะคันนี้ขวาง
ใช่ก็บอกให้ผู้หญิงเนี่ยถอยผู้หญิงมันถอยไม่ได้แล้วข้างหลังมีรถตามมา
แล้วมันเป็นรถเมล์ด้วย
ใช่ก็เลยผู้หญิงก็ไปตอบว่าเธอนั่นแหละถอยผู้ชายไม่พอใจเลยโยนชามเกี๊ยวมาใส่ผู้หญิงผู้หญิงก็เลยลงไปคุยคุยเสร็จแต่ผู้ชายเดี๋ยวอาจารย์ดูนะกระชากผู้หญิงแล้วต่อยต่อยต่อยไม่ยั้งเลยอะ
อ้าว เออ
สรุปคือผลจากเรื่องทั้งหมดคือผู้หญิงเนี่ยจมูกหักไปเลยค่ะอาจารย์
แล้วไงแล้วผู้ชายคนที่ขับรถนั่นจะต้องรับโทษอะไรไหม
อันนี้เห็นไหมอาจารย์ปาแล้วเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวปาเกี๊ยวผู้หญิงเนี่ยทนไม่ได้ดูสิอาจารย์เนี่ยลงไปแล้วดูสิ
อ่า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 
เปรี้ยวจริงผู้หญิงคนนี้
อ่ะถ้าพูดไปเนี่ยแปลว่าเอาพูดจริงๆไอ้คนขับรถพอร์เช่เนี่ยก็แบบกุ้ยมากอ่ะ
เออ เนี่ยอาจารย์อาจารย์อาจารย์ดูดิดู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 ทำกับผู้หญิงอาจารย์ดูดูอาจารย์ดูสิ
โอ้โห ซ้ายขวาขวาซ้าย เอ๊ะอาจารย์ นี่มันถ่ายทอดมวยโลกป่ะ
อาจารย์ ไม่ใช่ ผู้หญิงดูดิแล้วยังโอ้โหแบบ
ฮะ
เนี่ยอาจารย์ดูดิ ทำกับผู้หญิงนี้ได้ไงอาจารย์
หนึ่งอ่ะมันมีประเด็นก่อนหนึ่งคือเขาต้องรู้ว่า รถเล็กก็ควรจะต้องขยับให้รถใหญ่เอาก่อนเพราะว่าเขาถอยยากและอีกอย่างนึงคนที่นั่งรถบัสมาเนี่ย
เออ ใช่ ใช่ใช่ เนี่ยอาจารย์อาจารย์ดูดิ
คนที่นั่งรถบัสมาเนี่ยเป็นจำนวนเยอะกว่าคนที่อยู่ในรถเก๋ง
เออ ใช่
อ่ะไม่ต้องพูดว่าใครถูกใครผิดก่อนรถเก๋งก็น่าจะให้น้ำใจในการ
ค่ะค่ะ นี่เนี่ยมามา เออ
หลบทางให้และอันนี้ต้องดูว่าไอ้ทางสองทางนี่ใครถูกใครผิดอ่ะ
ค่ะ
ใครถูกใครผิดมันมีวันเวย์ไหม
ไม่ ใช่ไม่อาจารย์แต่ประเด็นหลักๆคือเราเราเข้าใจนะว่าใจร้อนแต่นี่ผู้หญิงอาจารย์
เออ
ผู้ชายก็ควรจะนิดหน่อยนะ
อย่างมากอาจจะแค่ต่อว่ากันนะ
ใช่ใช่นี่
อันนี้ลงไม้ลงมือนี่พูดตามตรงหน้าตัวเมียมาก
<laughs> ฉันรออาจารย์อยู่เลยเนี่ย
อ้าว จริงๆคนเราเนี่ยยังไงนะทะเลาะกับผู้หญิงนี่พูดจริง
อืม
ก็อย่าไปตบตีเขา
ค่ะ
อย่างมากก็ด้วยวาจา อ่ะ
อืม
ถูกไหมแล้วอย่างเงี้ยถ้าพูดอย่างเงี้ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยผมว่าคนทั้งรถเมล์ควรจะลงไปกระหน่ำไอ้ตานั่นนะ
จริง ไม่เขาเขาบอกว่าพอถ่ายตรงนี้เสร็จใช่ไหมคนบนรถเมล์เนี่ยอาจารย์ก็วิ่งไปรอไม่ให้หนี
ไม่ต้องล้อมากระทืบเลย
<laughs> ค่ะค่ะ
เออ นี่ก็แปลว่าอาจารย์จะพูดถึงเรื่องว่าอะไรมารยาทของคนจิตสำนึกของคน
ใช่ สำคัญคือผู้ชายทำไมทำอย่างนี้กับผู้หญิงเพศที่อ่อนแอค่ะอาจารย์ไม่สมควรค่ะค่ะ
อืม ใช่ ผมว่าบ้านเราบางทีมันก็เกือบเกือบมีอย่างนี้อยู่เหมือนกันนะ
ค่ะ
มีเหมือนกันนะเพราะ
ที่ไหนอาจารย์
โอ้ยมีเยอะลงไปประเภทขวางซอยอยู่อีกคนลงมาบ้านเราไม่ได้ชกนะไม่เคยมีเหรอยิงกันตายอ่ะ
อ๋อ อ๋อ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 จำได้แล้วที่ว่าไอ้ในซอยใช่ไหมที่ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะในคลิปหนึ่งอ๋อค่ะค่ะ
ยิงกันตายก็มี เยอะแยะในคลิปก็มีนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะอาจารย์
อ่ะทีนี้มาฮะอาจารย์ต่อครับเมื่อกี้อาจารย์พูดเรื่องจิตสำนึกนะฮะจิตสำนึกอ่ะ
ค่ะ ใช่อาจารย์ ฉันอีกสักข่าวได้ไหม
ได้
เรื่องฉันชอบบอลน่ะ
อ่ะเหรอ
แล้วปรากฏว่าใช่อาจารย์
ชอบบอลหรือชอบนักบอล
ชอบบอลอาจารย์ปรากฏว่าศึกฟุตบอลเนี่ยนะคะอ่าตอนนี้ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะอาจารย์ซึ่งจบไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ทางสมอ่าสมาสหพันธ์ค่ะฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าได้ประกาศนะคะชื่อตำแหน่งเนี่ยนักอ่านักเตะยอดเยี่ยมปี
อ่ะ
สองพันสิบสี่ เรียบร้อยแล้วค่ะอาจารย์
ใครฮะ
ปีนี้ประกาศเป็นปีที่สี่
ขวัญใจอาจารย์ป่ะ
ไม่ไม่ใช่
ผมรู้ว่าใครขวัญใจอาจารย์นะ
ใครอ่ะ
ฮะบราซิลคนนั้น
<laughs> ถูกต้องเลยเนย์มาร์ใช่ไหมเนย์มาร์เนย์มาร์เนย์มาร์ฉันชอบเนย์มาร์อาจารย์
ไม่ได้พูดเลยนะ เออ
ปรากฏว่า
สาวๆชอบเยอะ
ปีนี้นะคะปี สองพันสิบสี่ ค่ะผู้ที่ได้รางวัลก็คือคริสเตียโนโรนัลโดค่ะอาจารย์เพราะว่าทำ
อ๋อก็ฟังดูแล้วก็ไม่น่าพลิกโผนะ
ค่ะเพราะว่านำเอ่อมาจากผลงานที่พาราชันชุดขาว
นี่นี่เป็นนักบอลหรือเป็นดาราเนี่ยทำไมเดี๋ยวนี้แต่ละคนนี่หน้าตาโอ้โห
โอ้หล่ออาจารย์
เขาคัดหน้าตาก่อนป่ะหรือว่าหรือว่าหรือว่าเตะบอลเก่งแล้วเอาไปผ่าหน้าเอา
ใช่ฮะ
แบบเกาหลีอะ
<laughs> หน้าหล่ออยู่แล้วไม่อาจารย์แต่นักบอลถ้าอาจารย์ไปชมจริงๆอ่ะอ่าดูเดี๋ยวโดยเฉพาะเนี่ยทีวีเนี่ยเดี๋ยวนี้ดิจิทัลใช่ไหมฮะอาจารย์รูปร่างดีมากหุ่นดีเขาเรียกว่าสูงยาวเข่าดีค่ะอาจารย์
อืม
ค่ะแล้วปีนี้โรนัลโดก็ได้ไป
คือโดยหุ่นก็เป็นนักกีฬาไงมันก็ smart ไปครึ่งแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะได้จากผลงานที่พาเนี่ยราชันชุดขาวนะคะหรือว่าเรอัลมาดริดค่ะนำเอ่อเป็นได้ผงาดคว้าถ้วยแชมเปี้ยนลีกนะคะฤดู
อือ
ฤดูกาลก่อนหน้านี้นะคะ
อาจารย์ให้เวลากับนักบอลมากไปแล้ว
ค่ะแล้วก็ สองพันสิบเอ็ด สักหน่อยหนึ่งอาจารย์ สองพันสิบเอ็ด
อะไร
เนี่ยปรากฏว่าคนที่ได้คนแรกเลยก็คือเมสซี่อาจารย์เป็นตัวเล็กๆอ่ะแต่ฉันชอบมากเลยนะอาร์เจนตินาอาจารย์เมสซี่เคยได้มาก่อน
อ๋อ อ่าฮะ อืม เป็นผู้หญิงอะไรเนี่ยรู้ไปหมด
ก็ฉันชอบดูบอล
ดูแต่นักบอลนะสิไม่ใช่ดูบอล
<laughs> แล้วก็ปี สองพันสิบสอง เขาก็เป็นอันอันเดรสนะคะเอียเนสตาค่ะแล้วก็สองพันสิบสาม
อืม
นี่เป็นฟรองค์นิเบลลี่ค่ะปีนี้ก็เป็นโรนัลโดค่ะ
อ่ะ นี่ต้องไปคุยกับแก๊งกวนคุณสิริโชคชอบบอลคุณชวนนท์เนี่ยนะฮะกลับมาที่เมืองเราครับที่เมืองเราก็ยังมีข่าวที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
หลายๆคนครับใฝ่ฝันที่จะไปมีบ้านอยู่ที่เชียงใหม่เจ้า
จริง
เออไม่ใช่แค่คนไทย
อากาศดีอากาศดี
อากาศพูดจริงนะเชียงใหม่อากาศดีแต่จริงกลางวันนะร้อนนะเพราะว่าเป็นแอ่งกระทะแต่ว่ากลางคืนหรือว่าหน้าหนาวเนี่ยอากาศดีแต่ว่าที่สำคัญคือเขาถือว่าเป็นถิ่นคนงามอาจารย์
ค่ะ ฮะ ค่ะ ค่ะ หรอ
ภาษาพูดไพเราะมากนะพูดจริงๆนะคนเหนือเนี่ยทะเลาะเขาทะเลาะกันเหมือนจีบกันนะ
หรอ
เออนะฮะสิ่งหนึ่งที่เขาว่าจะมีแล้วก็เป็นผลดีต่อเชียงใหม่นั่นคือชาวญี่ปุ่นครับกำลังมองว่าเชียงใหม่เนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่หลังเกษียณอาจารย์ปิง
ค่ะ ค่ะ
โลกเปลี่ยนไปใช่ไหมเพราะว่าโลกตอนนี้จะเป็นโลกของคนที่อายุยืนมากขึ้น
จริงค่ะอาจารย์
ฮะเขาบอกว่าตอนนี้อายุเฉลี่ยของผู้หญิงญี่ปุ่นอยู่ที่แปดสิบหกปีผู้ชายตายเร็วกว่าทำไมอ่ะผู้ชายเนี่ยแปดสิบปีนะอันนี้ญี่ปุ่นก่อนนะครับและญี่ปุ่นเองเนี่ยก็จะมีประชากรที่อายุสูงมากแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องดูว่าจะมาอยู่ที่ไหนกันเชียงใหม่จึงกลายเป็นเมืองน่าอยู่หลังเกษียณมากที่สุดในสายตาของชาวญี่ปุ่นครับอาจารย์ปิงอาจารย์ว่าไง
ใช่ค่ะ เขาบอกว่าเป็นเพราะว่าอากาศแล้วก็สิ่งแวดล้อมนะใกล้เคียงกับญี่ปุ่นอาจารย์คือดีนะคะแล้วก็ค่าครองชีพที่ถูกกว่าค่ะอาจารย์
โอ้ยเทียบกับญี่ปุ่นเนี่ยเมืองไหนก็ถูกหมดนะ
ใช่อัธยาศัยคนเชียงใหม่ก็น่ารักค่ะ
แพงจริงๆญี่ปุ่นนี่ทุกย่างก้าวฮะต่อวันนี่ไปเนี่ยก็ต้องเรียกหนึ่งใบหนึ่งใบคือหนึ่งหมื่นเยน
ค่ะ
สามพันบาทนะนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อีกอันฮะญี่ปุ่นอีกแล้วเมื่อกี้เชียงใหม่เมืองน่าอยู่สำหรับคนญี่ปุ่นอันนี้เป็นเรื่องของเสื้อเปิดอกเทรนด์ใหม่ของดินแดนปลาดิบยกให้อาจารย์ปิงแล้วกันเรื่องแฟชั่น
ค่ะ ค่ะอาจารย์ หรอ อู้ตายแต่เสื้อตัวนี้ใครจะกล้าใส่อาจารย์
ไหนดูซิเป็นไงผมยังไม่เห็น
มันทะลึ่งทะเลนซะเหลือเกินอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์ลองชมดูกันละกันค่ะคือแบบใครเห็น
ไหนเป็นไงอ่ะ ไหนขอดูซิ คนไทยชอบพูดเปิดอกไง
<laughs> อาจารย์นี่นะดูสิไอ้ผู้หญิงใส่ไม่ว่าผู้ชายใส่ด้วยอาจารย์ดูสิมันตลกมากเลยอะทะลึ่งทะเลนจริงๆเลยค่ะนั่นแหละค่ะ
มันอึมเงี้ย นี่ใส่ออกมาทุกคนกลายเป็นตั๊กบงกชหมดเลยนะ
ตลกมากเลยอาจารย์นี่คือ
เฮ้ยแต่ว่าถ้า
ต้องมีความกล้าพอสมควรอาจารย์ค่ะ
ไม่ผู้หญิงไข่ดาวจะชอบไหม
ก็อาจแอบจะชอบอะไรอย่างนี้
อันนี้พวกไข่พะโล้อ่ะ
คือ ไม่อาจารย์ถ้าแบบใส่อยู่ในกลุ่มอย่างเงี้ยเราก็คงกล้าแหละแต่ออกไปใส่ให้คนคนอื่นดูมันก็ดูน่าเกลียดอาจารย์
เอ้ยนี่ผมพูดตามตรงนะก็ไม่ได้โป๊มากเท่าไหร่อ่ะโป๊ไหมโป๊แต่ว่าก็ไม่มากอ่ะ
โอ้โห ไม่มากเลยอาจารย์
ไม่มาก
โอ้โห
พองาม
โอ้โห
หอมปากหอมคอนี่ข้างหลังนี่น้ำลายหยดหมดแล้ว
โอ้โหฉันว่าเกิน ไม่ฉันพูดตรงเลยนะฉันว่ามันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเนินแล้วเนี่ยที่เห็นออกมาเนี่ย
อันนี้ต้อง
ทีนี้
ทำรายการนี้พูดเปิดอก
อ๋อเหรอเนื้อเปิดเออเปิดอกแต่ใส่เสื้อไงเอออาจารย์อาจารย์
แต่งเงี้ย เออ <laughs> ตัวเท่าไหร่
ทราบไหมครับว่าตอนนี้ตัวเท่าไหร่เขาบอกราคาสนนราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อย เยนค่ะอาจารย์
อืม
หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทอาจารย์เชื่อไหมพรุ่งพรุ่งนี้ประตูน้ำเต็ม
ก็ก็โอเคนะ
<laughs> อาจารย์
จตุจักรเหลือร้อยยี่สิบต่อได้สองตัวสองร้อยบาทอืมนี่เออจะเมืองไทยนี่ก๊อปจริงนะคอยดู
ค่ะ ค่ะ นี่อาจารย์ต้องระวังนะเนี่ยทำเสื้อนี้มาให้ผู้หญิงใส่อะระวังเถอะจะมีคนทำเสื้อให้ผู้ชายใส่
อ่ะ
อาจารย์คิดว่าจะเป็นยังไงเอ
ก็เสื้ออะไรเปิดเป้า
อ น่าเกลียดจะมีเปิดเป้า
เอาเป็นซิกแพค
เอออย่างนั้น
ว่ามันไม่ธรรมดาแล้ว
หรอหรอ
เออ ผู้หญิงก็ชอบดูก้นผู้ชาย
จริงปะ
อืมรู้น้องสัก
เสื้อเปิดก้นเป็นไง
ฮะ
เป็นก้นมาอยู่ตรงหน้าอกนะเกลียดนะอาจารย์
<laughs> อ่ะอีกอันหนึ่งฮะอันนี้เป็นเรื่องของคนที่สิงเขาเรียกนัก อมควัน
อมควันค่ะอมควัน
อมควันเกิดขึ้นครับเพราะว่าจะมีการขยายภาพคำเตือนบนซองบุหรี่เขาบอกว่าได้ผล
ค่ะ
น่ากลัวมากซองบุหรี่เอาพูดจริงนะผมไม่ไปสูบบุหรี่แต่ผมเห็นซองแล้วแบบตายสูบกันลงอย่างนี้
อืม
แต่เขาบอกว่าบางคนมีวิจัยเหมือนกันบอกว่ารูปเนี่ยไม่มีผลแต่ตอนนี้เขาบอกว่ามันน่าจะได้ผลนะเพราะว่าพยายามที่จะทำให้คำเตือนบนซองบุหรี่และภาพเนี่ยให้มันใหญ่ขึ้นแต่ก่อนมันมีชื่อยี่ห้อมีอะไรเดี๋ยวนี้ไม่เหลือเหลือแต่ฟันกับเหงือกแต่ตอนแรกขายอะไรเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นข่าวดีของคนที่ไม่อยากให้ลูกหลานสูบบุหรี่แต่อาจจะเป็นข่าวร้ายที่ทำให้คนสูบบุหรี่จะต้องเจอซองบุหรี่ที่สยดสยองมากขึ้นครับอาจารย์ปิง
ค่ะ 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 ค่ะคือจริงๆคนที่สูบบุหรี่อาจารย์ส่วนใหญ่อะตรงนี้ไม่ไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์กับเขาเพราะเขาตัดสินใจจะสูบเขาก็สูบเออจริงๆอาจารย์
เออ สูบแล้วก็สูบใช่เขาบอกเหมือนกันคือสูบแล้วก็สูบเขาก็ไม่ดู
ใช่ค่ะค่ะจริงค่ะค่ะ
ไหนอาจารย์ปิงมีศูนย์ที่จะทำให้คนที่บางคนเนี่ยเขาก็ไม่ได้อยากสูบหรอกแต่อยากเลิกเนี่ยมีไหมฮะ
อ๋อ มีค่ะถ้าศูนย์บริการเลิกสูบบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาตินะคะโทรไปที่หมายเลขหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ค่ะ
หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ครับหรือว่าถ้านึกอะไรไม่ออกโทรมาเนี่ยฮะสี่เอส
โทรไปเลย หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ ลองดูค่ะ
เอ็ม เอส สี่หกสี่สองหนึ่งสองสาม
อาจารย์ อาจารย์อันนี้อันนี้แต่จากงานวิจัยอาจารย์พอทราบใช่ไหมครับว่าเขาบอกว่าสูบบุหรี่เนี่ยมันจะทำให้สมมติเราเป็นโรคอะไรอะทำให้เราตายเร็วขึ้นนะ
อืม ถุงลม
มันไป มันไปแบบเหมือนกับผลักไปมากขึ้นคือปกติเนี่ยมันจะต้องตายช้ากว่านี้มันก็จะตายเร็วขึ้นค่ะเพราะบุหรี่เลยนะ
ก็ธรรม มันธรรมดาอยู่แล้วอาจารย์สูบควันเข้าไปแต่ว่าที่น่ากลัวกว่านั้นเขาเรียกว่าคนที่สูบบุหรี่เขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
second hand
อ๋อ
คือเพื่อนสูบแล้วเรานั่งดมเพราะว่าคนสูบเขามีก้นกรอง
ค่ะ ค่ะ
แต่เราเนี่ยดมจากเพื่อนเนี่ยมันไม่กรองนะเข้าจมูกเพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยสามีสูบแต่ภรรยาเป็นมะเร็งตายก่อน
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออนะ
อาจารย์แต่ว่าคนจีนอ่ะอย่างที่อาจารย์ไปกินกับเราไง
เออ
อาจารย์บอกหน่อยสิ
ทำไมอ่ะ
ก็ที่เขากินเลือดอ่ะเลือดหมูไง
เออเลือดหมูช่วยอะไรนะฮะอาจารย์
เยาวราชเขากินกันเยอะแยะเลยค่ะเพราะว่าเลือด
แต่ก่อนผมไม่ชอบเลือดหมูผมต้องกินเลือดหมูเพราะอาจารย์ปิงบอก
ต้มเลือดหมูกับผักเนี่ยอาจารย์จะช่วยล้างแบบพิษจากปอดค่ะไม่ว่าเราไป
สูบบุหรี
ดมบุห่รี่มาหรือว่าสี
ดมกาว
พวกนี้ต้องล้างค่ะอาจารย์หรือว่าพวกแก๊สพิษหรือว่าขี่มอไซค์อ่ะเขาจะกินกันชามนึงก็จะล้างมา
ตำรวจจราจร
ใช่ควรจะทาน
หรือใครอยู่แถวอโศก
ใช่ค่ะนี่เป็นความเชื่อของคนจีนที่เขาทานกันค่ะเลือดหมูค่ะต้มเลือดหมูค่ะ
อ่ะ เลือดหมูว่าแล้วเดี๋ยวไปกินกันฮะแต่ว่าอันนี้เข้าข่าวที่อาจารย์ถนัดดีกว่าเพราะอาจารย์ถนัดข่าวบันเทิง
ค่ะ อะไร หรอ
แบรดพิตไง
อาจารย์ไม่เอานี้ก่อนเหรอเอาสักหน่อยนะอาจารย์เรื่องอาหารญี่ปุ่นนะ
อะไร อะไร อ่ะดูดิ
เขาบอกว่าไทยอ่ะมีร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมากเนี่ยเป็นอันดับห้าของโลก
เออแต่ก็จริงนะ
อาจารย์จริงนะเดี๋ยวนี้คนเนี่ยเด็กวัยรุ่นอ่ะชอบกินอาหารญี่ปุ่นอาจารย์นึกออกไหมที่คืนความสุขให้ไปนั่นน่ะ
เออเออ
<laughs> เข้าแถวกันยาวเฟ้ยเลยอาจารย์
เออลดราคาใช่ไหม
ใช่
กลายเป็นข่าวโด่งดัง
ค่ะ เขาบอกว่าตอนนี้ของเราเนี่ยเป็นอันดับห้าของโลกรองมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา จีนเกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันค่ะ
ก็คนญี่ปุ่นอยู่ประเทศไทยเยอะด้วยแหละเดี๋ยวอีกหน่อยจะต้องมีที่เชียงใหม่เพราะว่าเชียงใหม่เป็นเมืองหลังเกษียณไงเมื่อกี้ไง
ใช่ค่ะใช่
เออ
คุณพ่อฉันนะชอบอาหารญี่ปุ่นมาก
แต่อย่างน้อยกินกันทุกเดือนทุกวันสิ้นเดือนเนี่ยอะไรป่ะ
ค่ะ
บะหมี่สำเร็จรูปไงอาหารญี่ปุ่น
อ๋อ บะหมี่กระป๋องค่ะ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 บะหมี่ถ้วย
<laughs> อาหารสิ้นเดือนไงเออนะนะคนไทยคุ้นเคยบะหมี่สิ้นเดือนเนี่ย
ค่ะ ใช่อาจารย์แล้วตอนนี้ก็เลยแข่งกันอย่างรุนแรงเลยค่ะอาจารย์เพื่อจะแย่งคนเข้าเพราะว่าตอนนี้มีร้านอาหารญี่ปุ่นเยอะมีโปรโมชั่นเยอะด้วยอาจารย์
ก็เป็นผลดีต่อผู้บริโภคเพราะถูกลงถูกลงถูกลง
ใช่ค่ะ
อาจารย์จะมาแต่ก่อนปลาซาบะแพงมาก
หรอ
ต้องกินเฉพาะในร้านอ่ะเดี๋ยวนี้เต็มซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยผมจำได้แต่ก่อนปลาซาบะเนี่ยโอ้ยกว่าจะได้กินนี่ต้องโอกาสพิเศษนะ
อ๋อแต่จริงจริง หรอ
เออ
ค่ะค่ะ
อ่ะกลับมาฮะข่าวบันเทิงแล้วกันสาระเพลินเกินข่าวเป็นเรื่องบันเทิงครับแบรดพิตต์กับโจลี่วิวาหลังคบกันมาสิบปีแบรดพิตต์นี่ผมว่าจะไปตัดผมทรงแบรดพิตต์ไหวไหม
ค่ะ อุ๊ยอาจารย์อายุห้าสิบแล้วนะ
เหรอ
แบบพี่ห้าสิบแล้วอะ
ยังหล่อเฟี้ยวอยู่เลย
แต่อันนี้ตกใจกว่าคือแองเจลิน่าโจลี่สี่สิบเก้า
อืม
แต่ฉันชอบปากเขานะ
อาจารย์ผมตัด skinhead นี้ไหวไหม
โหอาจารย์หล่ออยู่แล้วอาจารย์ไม่ต้องกลัวเลยแต่นี่อาจารย์ดู
เหรอ เออ แต่โจลี่สวยจริงๆนะ
เขาสวยมากแล้วปากเขาอาจารย์ดูปากเขาสิ
เป็นต้นแบบปากของผู้หญิงค่อนโลกอะปากอิ่มปากอิ่มและที่สำคัญเขาใจบุญนะทั้งคู่เนี่ยมารับบุตรบุญธรรมเนี่ยจากกัมพูชาเนี่ยเยอะแล้วก็เข้าไปทำบุญที่ประเทศที่ขาดแคลนหรือว่ามีเด็กกำพร้าจากสงครามเนี่ยเยอะมากคู่นี้นะก็ต้องถือว่าอนุโมทนาสาธุให้คนที่ทั้งหน้าตาและจิตใจอะนะครับ
สวยสวยสวยเลยอาจารย์ ค่ะ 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 ดูดิ สวยจริงๆนะเนี่ย
ขอให้เขามีความสุขแล้วกัน
ค่ะเขาก็เริ่มคบหากันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยโอ้โหพูดทางการสองห้าสี่แปดอาจารย์
นะครับ อ๋อแปลว่าเขาคนละเรื่องกันใช่ไหมอยู่ด้วยกันกับแต่งงานเนี่ยคนละเรื่อง
ใช่ค่ะเขาคือเขาเพิ่งอยู่อ่ะไม่ใช่เพิ่งอยู่เขาแต่งมาแล้วแต่เพิ่ง
นี่ก็เพิ่งแต่ง เพิ่ง จนมีลูกเท่าไหร่อ่ะ
หกคนอันนี้ลูกบุญธรรมลูกที่บอกรับมาเลี้ยงค่ะ
สารพัดน่ะ ลูกเขาด้วยก็มีนี่
ใช่ค่ะรวมกับลูกที่รับมาเลี้ยงด้วยค่ะค่ะก็ทั้งหมดหกคน
เออแปลว่าเขามีลูกแล้วค่อยมาแต่งงานกันเพราะคิดว่าจะอยู่ด้วยกันแน่ๆแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็มั่นเอ่อเขาก็คบกันในปีสี่สิบแปดค่ะสองห้าสี่แปดแล้วก็มั่นหมายกันเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าค่ะ
ก็สิบปีอ่ะ สิบปีบ้านเราบางคนหม้อข้าวยังไม่ทันดำเลย
ใช่
หม้อข้าวยังไม่ทันดำ
อาจารย์อาจารย์รู้ใช่ไหมว่าเขาบอกว่าคนที่แต่งงานปีแรกอะแล้วผ่านไปแล้วไปฉลองปีแรกเนี่ยฝรั่งเขาเรียกว่า paper celebration ค่ะ
ทำไมอ่ะ
paper คือกระดาษค่ะเพราะว่าเออเรายังแบบหัวใจยังเป็นกระดาษอยู่แต่เมื่อเราแต่งงานกันครบรอบหกสิบปีก็จะเป็น diamond celebrate ค่ะอาจารย์หรือว่าเป็น
ไม่รู้จะอยู่ถึงเปล่า
อูอาจารย์แต่ไม่ฉันไม่อยากเชื่อเลยนะมันก็ตรงกับสำนวนไทยที่ว่าอะไรนะถือไม้เท้ายอดทอง
ยอดทองกระบองยอดเพชร
ใช่หกสิบปี
แต่มีบางอันที่บอกว่าอยู่กันหม้อข้าวไม่ทันดำอ่ะ
หรอ
ก็มีหลายคู่อยู่นะแต่งเออกระเลิกอ่ะ
หม้อเดี๋ยวนี้หม้อไฟฟ้าแล้วนะมันดำไหมเนี่ย
เออมันไม่ดำปักมันดำอ่ะแต่ว่า วันพรุ่งนี้
ค่ะ
เพื่อนรักเราแต่งงานใครเอ่ยอาจารย์ไปด้วย
อ๋อค่ะ ฉันก็ไป
คุณมัลลิกาบุญมีตระกูลครับก็จะแต่งงานแต่ว่าเราจะเก็บภาพข่าวความรักของคนทั้งสองเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
มาเสนอในสาระเพลินเกินข่าวเนี่ยในช่วงของวันจันทร์ก็ติดตามกันได้นะครับอาจารย์ปิงไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ไปค่ะไป
ก็ขอให้ทั้งคู่มีความสุขเช่น
ค่ะ
แบรดพิตต์กับโจลี่แล้วกัน
นี่อาจารย์ตอนเนี้ยเอ่อคุณติ่งอ่ะคุณมาริกาตอนเนี้ยเขาอัพรูปอะไรรู้ปะแปรงสีฟัน
ทำไมอ่ะ
ก็ติดอยู่ตรงตรงกระจกไงแล้วมีเป็นคู่เขาบอกว่าต่อไปเนี้ยต้องมีสองอันแล้วแหละเออ
รักกันจริงมันต้องใช้แปลงเดียวกันเออ
จะจะ <laughs> ฉันเลยเห็นแล้วฉันก็จะกระจี
อ่ะเอางี้แล้วกันนะละเป็นข่าวที่เราจะต้องติดตามกันมาเกินข่าววันจันทร์ให้ผู้ชมได้ชมกันว่าเพื่อนของเรากำลังจะมีความสุขนะครับยินดีล่วงหน้าด้วยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
วันนี้ครับอาจารย์ทุกวันอาจารย์มีคำคมอาจารย์มีไหมวันนี้
ค่ะวันนี้ขอเป็นวันนี้ให้อาจารย์กบ
ผมมีฮะไปดูครับวันนี้คำคมก็บอกว่าบอกให้กับสาวๆที่รอความรักเขาบอกว่าความรักก็เหมือนแท็กซี่
เออ
ถึงเขาจะว่างก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะรับเรา
แรง แรงนี่อาจารย์จะฟ้องคสชอะไรป่ะคะอันนี้คือจะฟ้องคสชป่ะ
ไม่เขาจะจัดระเบียบอยู่นะเขาจะจัดระเบียบแท็กซี่เพราะฉะนั้นความรักก็เหมือนแท็กซี่ครับ
<laughs> หรอ ฮะ
ถึงเขียนว่าว่างก็ไม่ได้ว่าจะจอดรับนะจ๊ะ
ค่ะ จริง
เออ
จริง
อ่ะเอาละฮะเกินเวลามาพอสมควรแล้วเกินข่าวมาพอสมควรนะครับนี่ก็คือมีสาระไม่มีสาระบ้างก็ถือว่าคุยกันปลายเตียงวันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอให้พักผ่อนอย่างมีความสุขครับรายการเสาร์อาทิตย์เราก็ยังมีนะครับมีงานแต่งงานคุณติ่งและมีการทำบุญด้วย
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญ ฟ้าวันใหม่เนี่ยนะฮะเปิดสถานีใหม่วันอาทิตย์นะฮะก็ที่สำนักงานของเรานี่แหละครับเดี๋ยวมาพบกันใหม่ครับกับวันจันทร์สาระเพลินเกินข่าวครับประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สี่ถึงห้า ทุ่มนิดๆกับผมกับอาจารย์ปิงวันนี้ลาไปก่อนนะครับสุขสันต์วันศุกร์แล้วก็สุดสัปดาห์ครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ